เจริญพรค่ะลูกๆทุกคน วันนี้เป็นเดือนเมษาแล้วนะ เทศกาลของเดือนเมษาแม่ก็ขออวยพรอวยชัยให้กับผู้ที่เกิดเดือนเมษาทุกๆคนนะคะ ต้องบอกว่าให้โชคดีมีสุขกายแล้วก็สุขใจ คิดหวังสิ่งใด ถ้าไม่ผิดศีลธรรมแล้วไซ ขอให้ลูกสมหวังทุกประการ ความร้อนที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านเลยไปฉันใด หน้าร้อน ก็เปรียบเหมือนกับความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราในจิตใจของเรา แต่ถ้าลูกเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง เจริญภาวนา 5 นาทีลูกจะเห็นเลยว่า ใจมันเบา ใจมันสงบ สงบจากความวุ่นวายฉันใด ไม่มีทุกข์อะไรที่จะน่ากลัวไปกว่าใจของเรา และไม่มีอะไรที่จะเบาไปกว่าใจของเราที่อยู่ในองค์ฌาน ขอให้ลูกเบิกบานในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนที่เกิดในเดือนเมษานี้เถิด